สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกหักนะครับ อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราดามเหล็กที่กระดูก และถ้าเราอยากให้กระดูกที่หักนั้นติดเร็ว เราต้องทำอย่างไร ซึ่งในซีรีส์ลึกแต่ง่ายตอนนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาอธิบายนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากดามเหล็กที่กระดูก และถ้าอยากให้กระดูกหักติดเร็ว เราต้องทำอย่างไร และเราก็ไปรับชมกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับคุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับ แนะนำปรึกษาคุณหมอก่อนการใช้ยาหรือทำหัตถการต่างๆนะครับ
ครับหลังจากผ่าตัดดามเหล็กที่กระดูกนะครับ ภาวะที่จะเกิดเนี่ยคือจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วประโยชน์ของการผ่าตัดดามเหล็กเนี่ยก็คือการจัดรูปของกระดูกนะครับ ให้กลับเข้าที่เดิม ถามว่าถ้าเราไม่ผ่าตัดแล้วกระดูกจะติดเองได้ไหมคำตอบคือว่าติดได้ครับ แต่ว่าอาจจะผิดรูป โดยส่วนใหญ่แล้วคุณหมอจะแนะนำหรือพิจารณาในการผ่าตัดหลักๆ ก็คือว่าในกระดูกที่หักเนี่ยหักห่างกันมาก หรือว่าผิดรูป หรือว่าตรงบริเวณข้อแล้ว เกิดการผิดรูปเยอะ เมื่อเกิดการติดเองของกระดูก หรือว่าไกลมากจนติดกันไม่ได้เนี่ยจำเป็นต้องนำเหล็กมายึด หรือว่าในกลุ่มที่ต้องจัดรูปใหม่เนี่ยการผ่าตัดก็จะมีประโยชน์นะครับ การผ่าตัดดามเหล็กจะมีประโยชน์ในกรณีที่มีการหักผิดรูปเยอะ หรือว่าการหักที่มีเกิดการห่างของกระดูกที่เยอะ ซึ่งจะช่วยให้กระดูกนั้นกลับมาติดได้ หรือช่วยให้ปรับโครงสร้างของกระดูกให้เป็นโครงสร้างเดิมนะครับ ถ้าการติดของกระดูกทำธรรมชาติแล้วเนี่ยทำให้กระดูกผิดรูปเนี่ยระยะยาวเนี่ยจะทำให้เกิดการปวดเรื้อรัง หรือว่าการให้ไม่ตรงข้อบริเวณที่ใกล้ตรงบริเวณนั้นนะเกิดการสึกการเสื่อมทำให้ระยะยาวเนี่ยจะใช้ไม่ได้หรือการปวดเสมอครับ ส่วนในกลุ่มแล้วว่าถ้าเราดามกระดูกแล้วเนี่ยกระดูกเราจะติดได้อย่างไรนะครับ โดยกระบวนการแล้วเนี่ยเราจะคิดหลักๆว่าในการติดของกระดูกจะมีเซลล์อยู่2เซลล์นะครับ ผมจะเรียกง่ายๆ อธิบายง่ายๆว่าเซลล์สร้างกับเซลล์สลายแล้วกันนะครับ โดยหลักๆแล้วเมื่อเกิดการกระดูกหักเนี่ยจะเกิดช่องว่างเกิดขึ้น ร่างกายเราจะสร้างก้อนเลือดประเภทหนึ่งมาคุมเพื่อเป็นสะพานในการส่งสารต่างๆส่งเหมือนส่งเสบียงส่งอาหารต่างๆเขาเรียกสะพานชั่วคราวเพื่อให้เกิดการเชื่อมกันระดับหนึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นนี่คือระยะแรกนะครับ ก็คือระยะที่ต้องมีการ สร้างสะพานเทียมหรือว่ามีกลุ่ม ก้อนเลือดมาหุ้มของกลุ่มกระดูกในระยะที่2นะครับก็จะมีเซลล์สร้างนะครับเข้ามาก่อสร้างบริเวณตรงที่เกิดมีรอยหักหรือรอยร้าวก็จะมีการก่อสร้างตัวบริเวณที่มีเกิดการบาดเจ็บหรือการร้าวเกิดขึ้นนะครับส่วนระยะที่ท้ายก็คือจะมีเซลล์สลายมาเพื่อการเจียเพื่อให้กระดูกนั้นมีรูปกระดูกที่คล้ายเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับก็สรุปว่าหลังจากที่กระดูกหักแล้วรับดามเหล็กเนี่ยก็จะมี3ระยะระยะแรกคือเป็นระยะที่เกิดสะพานเทียมก็เลือดมาทำให้เกิดความแข็งแรงระยะสั้นและเกิดการส่งอาหาร2คือการสร้างก็คือมีเซลล์สร้างมาสร้างนะครับส่วนระยะสุดท้ายก็คือการเจียหรือการสลายเพื่อให้รูปกระดูกนั้นคล้ายเดิมครับส่วนความแข็งแรงเนี่ยเราจะเกิดขึ้นตั้งแต่ในระยะที่2เพื่อมีตัวสารเซลล์สร้างเนี่ยสร้างเรื่อยๆจนมีความแข็งแรงระยะหนึ่งจะสังเกตได้ว่าคุณหมอจะให้ลงน้ำหนักเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดซึ่งในระยะ2จะเป็นระยะที่กินเวลายาวนานที่สุดในการสร้างนะครับเพราะว่าในระยะนี้จะมีการสร้างในระดับสูงอยู่ที่ว่าการหักของกระดูกนั้นเกิดขึ้นมากเพียงใดและมีรอยร้าวหรือว่ารอยหักแยกเนี่ย การอักเสบขึ้นมากเพียงใดนะครับส่วนเหล็กนั้นจำเป็นต้องเอาออกหรือไม่นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเหล็กเนี่ยนะครับขัดหลังจากที่กระดูกเราติดดีแล้วเนี่ยเหล็กไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยข้อดีของการเหล็กออกคืออะไรนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าอยู่ในสภาพที่ดีแล้วไม่เกิดการขัดของการใช้งานเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ได้นำออกนะครับแต่เมื่อไหร่เกิดผลข้างเคียงของคนไข้เช่นขัดการทำงานของเอ็นหรือมีการปวดบริเวณที่เราวางเหล็กหรือในเคสเด็กที่ขัดขวางการเจริญเติบโตเนี่ยเราก็อาจจำเป็นที่ต้องเอาในกลุ่มของตัวเหล็กตัวนี้ออกนะครับส่วนถามว่าเหล็กตัวนี้จะมีผล กับการขึ้นเครื่องบินหรือการเป็นมะเร็งในอนาคตหรือไม่เนี่ย ในส่วนของเครื่องบินเนี่ยเนื่องจากมีการผสมของสัดส่วนของเหล็กที่น้อยมากนะครับการตรวจจับของบนสนามบินเนี่ยอันนี้ก็จะไม่เกิดนะครับหรือเกิดก็เกิดน้อยมากโดยส่วนใหญ่เราจะไม่เกิดในเหล็กสมัยใหม่นะครับส่วนใส่เหล็กนานๆแล้วจะเกิดมะเร็งหรือเปล่าเนี่ยในงานทบทวนงานวิจัยหลายๆอย่างเนี่ยก็พบว่าไม่เกิดนะครับปัจจุบันยังไม่เกิดขึ้นในกลุ่มของการกระตุ้นทำให้เกิดมะเร็งนะครับส่วนอีกคำถามที่พบบ่อยมากคือว่า หลังจากกระดูกหักแล้วหรือดามเหล็กแล้วมีอาหารอะไรที่ต้องห้ามหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะคุมตามโรคประจำตัวที่คนไข้เป็นหรือคนไข้มีแล้วต้องคุมให้ดีนะครับอย่างเช่นในกลุ่ม เบาหวานเนี่ยต้องคุมน้ำตาลให้ดีหรือในกลุ่มพวก สารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงที่ทำให้เกิดภาวะน้ำตาลเกินกลุ่มนี้ก็จะมีผลทำให้กระดูกหักแล้วไม่ติดได้นะครับถ้ามีภาวะน้ำตาลที่สูงเกินไปในส่วนของเมื่อเราเกิดการหักการที่เกิดการบวมหรือการอักเสบสูงเนี่ยบวมอักเสบสูงนานๆก็มีผลทำให้เกิดการบาดเจ็บระยะในการรักษาก็จะมากขึ้น อาหารที่อักเสบง่ายในกลุ่มของอาหารหมักดองหรืออาหารในกลุ่มแอลกอฮอล์หรือของเผ็ดเปรี้ยวเนี่ย ก็แนะนำงดไปก่อนนะครับเพื่อลดการอักเสบเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเราซ่อมสร้างได้ดี ส่วนอาหารอะไรที่แนะนำบริโภคในช่วงกระดูกหักเนี่ย ก็อาจจะเป็นแนะนำในกลุ่มของน้ำต้องบริโภคน้ำไม่พอนะครับเพราะในกลุ่มพื้นผิวของกระดูกหักเนี่ยมักจะมีการบาดเจ็บเนี่ยการสูญเสียน้ำก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายก็อาจจะแนะนำบริโภคในกลุ่มของน้ำให้เพียงพอนะอาจจะวันละ 2-3 ลิตรขึ้นไปในการจิบเพื่อให้น้ำนั้นเพียงพอกับร่างกายในกลุ่มของการซ่อมสร้างเนี่ยกระดูกหรือกล้ามเนื้อเนี่ยในการซ่อมเราเน้นโปรตีนนะครับอาหารในกลุ่มโปรตีนคุณภาพดีเนี่ยก็แนะนำบริโภคในช่วงของกระดูกที่เกิดอาการหักหรือการซ่อมสร้างสูงนะครับอาจจะเป็นในกลุ่มโปรตีนของพืชหรือโปรตีนของสัตว์ในเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดีกลุ่มนี้ก็ช่วยการซ่อมสร้างของร่างกายเราที่ดีขึ้นครับส่วนอะไรที่เป็นปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้กระดูกหักของเรานั้นติดเร็วขึ้นหรือว่าลดโอกาสทำให้กระดูกหักนั้นไม่ติดได้นะครับสมมติว่าผิดพลาดอะไรเนี่ยกระดูกหักอาจจะไม่ติดได้เนี่ยอาจจะแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือกลุ่มการลงน้ำหนักที่เร็วเกินไปกับสารกระตุ้นในร่างกายนั้นมีไม่พอสำหรับในกลุ่มที่ต้องป้องกันเลยที่ป้องกันให้กระดูกหักและไม่ติดเนี่ยคือห้ามสูบบุหรี่นะครับในกลุ่มบุหรี่เนี่ยจะมีทำให้เลือดไปเลี้ยงน้อยลงกับทำให้สารบางอย่างในร่างกายเนี่ยเราไม่ไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างเนี่ยก็พบว่าการสูบบุหรี่ในช่วงกระดูกหักเนี่ยโอกาสที่ทำให้กระดูกไม่ติดก็สูงขึ้นได้นะครับส่วนที่2คือการลงน้ำหนักที่เร็วเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการเคลื่อนของกระดูกในหรือฟอร์มของกระดูกนั้นยังไม่ฟอร์มเนี่ยมีการเคลื่อนที่เนี่ยเซลล์สร้างของเราหรือตัวสร้างเนี่ยยังไปพอกไม่พอเนี่ยทำให้เกิดการไม่ติดของกระดูกได้เช่นกันปัจจัยที่จะทำให้ กระดูกเราติดได้ดีเนี่ยก็คืออาจจะต้องมีอุปกรณ์ประคองที่พอเพียงกับในกลุ่มของกระดูกที่เราหักนะครับในช่วงแรกหักมากเนี่ยเราอาจจะใช้เฝือกแข็งแต่พอเริ่มขยับได้บางส่วนความแข็งแรงเริ่มได้ระดับหนึ่งที่เซลล์สร้างเราสร้างได้พอประมาณเนี่ยอาจจะปรับไปในกลุ่มที่ประคองที่น้อยลงเพื่อให้เกิดการขยับของข้อได้มากขึ้นเพื่อลดการติดของข้อแต่ว่ากระดูกหักที่อย่างมีความแข็งแรงเนี่ยเราก็ประคองให้พอเพียงเช่นในกลุ่มข้อเท้าหักเนี่ยสักระยะหนึ่งอาจจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มของ walker boot ในกลุ่มของเท้าหักหลังจากที่เฝือกเอาออกแล้วเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นของโพดาลักหรือรองเท้าฟาแลงหรือรองเท้าเทลอสอันนี้ก็แล้วแต่ในกรณีหรือในกลุ่มของนิ้วหักอาจจะปรับจากเฝือกแข็งอาจจะเป็นตัวของนุ่มฟ้าอันนี้ก็อยู่ที่ระยะของการที่บาดเจ็บหัวไหล่ ในกลุ่มที่อาจจะใส่เฝือกออกแล้วเนี่ยอาจจะเป็นที่ประคองไหล่จะเป็น arm sling หรือว่าเป็น ultra arm sling อันนี้ขึ้นอยู่กับระยะที่เป็นนะครับการประคองที่เหมาะสมกับการป้องกันการสูบบุหรี่เนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นที่ทำให้ปัจจัยในการที่เรากลับมาใช้งานได้เร็วมากขึ้นกว่าในกลุ่มของที่ไม่ได้ป้องกันอะไรนะครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะกระดูกหัก หรือต้องผ่าตัดดามเหล็ก หลังจากมีภาวะกระดูกหัก ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ แล้วถ้าหากท่านใดนะครับต้องการสั่งซื้อสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ราคาของสินค้าในเว็บไซต์คลินิกรักเท้า จะพิเศษกว่าช่องทางอื่นๆครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งสินค้า หรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อ หรือสแกนไลน์ที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ